สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา วันนี้เรามาชมบรรยากาศเช้ามืดของชนบทค่ะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เช้ามืดของวันอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ หากเราไม่ติดธุระเรื่องอื่น เราจะออกไปซื้อของจับจ่ายเข้าบ้านกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ บ้านของเราอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็ไม่มีร้านขายของที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตที่นี่ เราก็จะออกไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อของกินของใช้เข้าบ้านกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตอนนี้เป็นเป็นช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆ ซึ่งเป็นฤดูใบไม้ร่วง อากาศก็จะเย็นมากทีเดียวถึงกับเรียกว่าหนาว อย่างเช้าๆแบบนี้อุณหภูมิจะไม่ถึง สิบ องศา และก็ยังอยู่ในฤดูใบไม้ร่วง ยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวด้วยซ้ำไป ความเป็นอยู่เหมือนเราจะลำบากในเรื่องของการอาหารการกิน แต่ก็เคยชินแล้วค่ะ ในแต่ละสัปดาห์เราก็จะจดเอาไว้ว่า มีอะไรบ้างที่เราขาดเหลือแล้วเราจำเป็นจะต้องซื้อ เราจะได้รู้ว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะกินที่บ้านใช้จ่ายเท่าไหร่ นอกจากจะซื้ออาหารมาปรุงเอง แล้วเราก็ยังซื้ออาหารประเภทอาหารแช่แข็งมาด้วย สำรองไว้ในกรณีที่บางวันเราไม่สะดวกที่จะปรุงอาหารกิน และอีกอย่างหนึ่งป้าอ้อยก็เป็นคนที่ปรุงอาหารไม่ค่อยเป็น อยู่ที่ไทยก็ออกไปทำงานทุกวันก็ซื้อเขากินแหละ แทบจะไม่เคยปรุงกินเองเลย แล้วยิ่งมาอยู่ที่นี่จะต้องปรุงอาหารของฝรั่งด้วยแล้ว เพราะว่าคุณลุงไม่ชอบทานอาหารไทยค่ะ คือรสชาติไม่ถูกปาก แล้วคุณลุงอายุมากแล้ว ป้าอ้อยก็ไม่อยากขัดใจ แล้วป้าอ้อยเองก็ปรับตัวเองด้วยค่ะ เราปรับตัวเองด้วยการหัดทานอาหารที่นี่ บางอย่างเราก็พลิกแพลงไปบ้าง แล้วก็ผสมผสานกันบ้าง มันก็พอทานได้ และบางครั้งก็ปรุงอาหารของตัวเอง แล้วก็ปรุงของคุณลุงต่างหากด้วย ในทุกเช้าวันอาทิตย์ที่เราจะออกไปจับจ่ายใช้สอยกันยังโกรเซอรี่เพื่อซื้ออาหารเข้าบ้านนั้น ก่อนที่จะไปซื้ออาหาร เราสองคนก็จะใช้เวลาหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์นี่แหละทานอาหารนอกบ้าน คือตอนเช้าเราก็จะไปแวะทานอาหารกันที่ร้านอาหาร ซึ่งเรียกว่า breakfast ก่อนที่เราจะไปซื้อของเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คุณลุงบอกว่าเราไปทานที่ร้าน Cracker Barrel กัน เป็นร้านอาหาร ที่ เราชอบไปมาก อาหารของเขาอร่อยสะอาด และที่สำคัญราคาไม่แพง การใช้ชีวิตของเราสองคนเป็นไปแบบพอเพียงและเรียบง่าย เพราะเราไม่ได้มีรายได้มากมาย หลังจากที่เราเกษียณจากการทำงาน เราก็มีเฉพาะเงินประกันสังคมที่เราได้รายเดือน ซึ่งมีจำนวนน้อยนิด แต่ก็ทำให้เราอยู่ได้ เพราะเราสองคนใช้ชีวิตอย่างสมถะ เรามักจะออกไปเที่ยวไหนๆกัน ด้วยการใช้รถแวนของเรา ซึ่งก็ช่วยให้เราประหยัดไปได้เยอะแยะมากมายทีเดียว ป้าอ้อยไม่ได้เดือดร้อน เพราะว่า เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า อยู่แบบสงบสงบ อยู่แบบพอเพียง ไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากมี ไม่ได้อยากกินของแพงๆ มันก็เลยทำให้เราสองคนไม่ได้ทุกข์อะไรมากนัก เนี่ยค่ะ เรามาถึงแล้ว Cracker Barrel ก็เลยบอกคุณลุงว่าเดี๋ยวฉันขอไปถ่ายรูปดูบรรยากาศ คือร้านนี้อยู่บนเขามองลงมาข้างล่าง ซึ่งเป็นตัวเมืองก็จะเห็นแสงไฟระยิบระยับอยู่ไกลๆโพ้นนู้น นั่นแหละค่ะ คือเช้ามืดของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เราอาศัยอยู่ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้เมื่ออากาศเย็นเขาก็จะเริ่มจุด เตาผิงค่ะ โดยใช้ฟืนใส่เข้าไปในเตา ซึ่งบางที่อาจจะใช้อุณหภูมิหรือฮีตเตอร์ช่วย แต่ที่นี่เป็นเตาผิง ซึ่งทำให้บรรยากาศของร้านเหมาะกับสภาพร้านมาก และก็เหมาะกับที่เราชอบด้วย ทานอาหารกันเสร็จฟ้าก็สว่างแล้ว เราก็จะออกเดินทางไปยังโกรเซอรี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก วันนี้เราจับจ่ายใช้สอยกันไปทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญ เราจะใช้จ่ายกันอยู่ประมาณนี้ของที่นี่ราคาแพงกว่าเมืองไทยมาก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามา แล้วก็มาชมการใช้ชีวิตของป้าอ้อยและคุณลุง และหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป อ้อ ป้าอ้อยปล่อยคลิปทุกวัน พรุ่งนี้ก็มีค่ะ แล้วเราจะมาชมกันว่าพรุ่งนี้จะมีอะไร มีคลิปอะไรมาให้ชม ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ.